Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other.
สวัสดีค่ะ พี่น้อง มื้อนี้แม่ไอดาสิพาเก็บเห็ดไข่มุกล้วนๆเลยเด้อพี่น้องเด้อ เอาไปไว้ถ้าตำแจ่วแช่ตู้เย็นไว้ถ้ากินโดนๆเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้กำลังออกหลายเลยจ้า ไปกันเลยจ้า เบิ่งพี่น้อง เห็ดไข่มุกพี่น้องเบิ่ง เห็ดไข่มุกออก แม่ดาสิเลือกเอาแต่ดอกงามๆไปตำป่น ตำแจ่วเนาะพี่น้อง เอาแต่ดอกตุ่มๆมัน นี่สวยๆงามๆ เบิ่งพี่น้อง เลือกเอาเลยมื้อนี้ เห็ดไข่มุกเลือกเอา เลือกเอาพี่น้องเบิ่ง นี่ ตะปุติปิอยู่นี่ ตำแจ่วแซ่บคักพี่น้องเอ้ย นี่กำลังขึ้นน้อยๆบ่เอา โอ้ เห็ดไข่มุกดอกนี้โดนเจาะ เห็ดไข่มุก โอ้ย งาม ส่ำนี้กำลังพอกินพี่น้อง ปานไข่เห็ดละโงกบ้านเฮา โอ้ย งามๆเลยพี่น้อง เห็ดไข่มุก เว้ย ฝนมืด มืดมาแล้วพี่น้อง คือฝนสิตก แม่ดาก็สิตัด แล้วก็สิไปลอกบ้านพุ้นดอก โอ้ย พี่น้องเอ้ย ฝนตกรินแล้ว น้องไอดากับพ่อก็สิเปียกแล้วเนาะปะนี้ เอาฮ่มมานำซ้ำบ่บุ ลืมไว้รถบุ พี่น้องเอ้ย ฝนมันชุกเกินพี่น้อง เห็ดเผึ้งหวานก็เลยบ่ออกหลาย อันนี้ก็สิเป็นเห็ดนี่แหละ เห็ดไข่มุกแหละพี่น้อง เห็ดไข่มุกหลาย เก็บไปไว้ถ้าไปตำแจ่ว เห็ดไข่มุกกำลังออกพี่น้องเอ้ย เลือกเอาแต่ดอกอุปุอิปิ โอ้ย ดอกงามๆพี่น้อง เบิ่งขาพี่น้องว่าเป็นขาเด็ดอันเห็ดเผิ่งหวาน โอ้ย อันนี้ไม่เอา ปาดดอกนี่ ปาดขา ได้บ่ อุ้ย ได้พี่น้องเบิ่ง ปื้อ พุ่นอีกดอกหนึ่ง สะออนขา พี่น้อง เห็ดไข่มุก ดอกงามๆเลย เก็บเอาก่อน พี่ พุ่นแม่นเบิด สะออนเห็ดไข่มุกมันงามโพดพี่น้อง เอาก่อน ในป่าหน่อยหางงามเด้ เอาแต่ดอกมัน นี่ ดอกขาวจุนพูน เพิ่นบ่ทันได้ยืดออกพี่น้องเบิ่ง ปาด เห็ดไข่มุกดอกนี่แหม เอาก่อนพี่น้อง งามโพด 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 อุ๊ย เบิ่ง ป่าหน่อยนี่มันอัน ใบไม้มันหนาพี่น้อง มันก็เลยอุดมสมบูรณ์ มันชุ่มชื่นคัก เบิ่ง คันเอาไม้เขี่ยเอาก็ซ้ำสิว่าได้เขี่ยไข่เห็ดระโงกบ้านเฮาล่ะพี่น้อง มันอุดมสมบูรณ์โพด ฮอดบ้านแล้วพี่น้อง พี่ เห็ดไข่มุก แม่ดาเก็บมา แต่บ่ทันได้เอาลอกออกเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวแม่ดาสิพาลอกออก แล้วก็สิตำแจ่ว ย่างเนาะพี่น้อง อบในเตาอบ แล้วก็ย่างตำแจ่ว เก็บใส่ตู้เย็นไว้กินโดนๆ พี่น้อง อุ้ย แซ่บหลาย เดี๋ยวแม่ดาสิพาเฮ็ดเด้อจ้า